ยัง
มันเบิด ใช่ไหม
ฮะ น้ำมัน
อยู่ตรงจุงลิงจุงลิงอยู่
ดีนะบ่ได้ให้ลูกมากู้ภัย ลูกมันสิอัน <laughs> หัวเราะเยาะเพาะกับแม่เทื่อหนึ่ง มื้อนี้พ่อกับแม่มานาค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวรักไก่ดงกับมาฉีดยาเขา มานาเดือนละเที่ยจ้ะ
เขางามกูมูใช่หรอ
เขางามกว่าหมู่อยู่ มาฉีดยาเขาโอ้ยมาเห็นหน้าก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยได้เกี่ยวอยู่ดอกปีนี้นี่ หน้าข้างเคียงก็พอได้อยู่ค่ะ คันผู้ใดปีนี้ผู้ใดบ่ฉีดยาบ่ได้เกี่ยวดอก
หลอกรอบหลอกรอบ
หญ้าหญ้ามันเหยียบอยู่ โอ้เขามาขุดสระอิหยังอีกน่ะ หน้าพญายหยองบ่
น่าเกลียด
ฮะไม่คมมาอีก มานาจ้าวันนี้ ข้าวหยอดเฮานั่นงามกว่าหมู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกหน้าหนึ่งจ้ะกำลังเดินทางอยู่ สามล้อ <laughs> ขี่ซาเล้งมามื้อนี้ โอ้ยคุณผู้ตัดก็ตัดค่ะน้ำมาแล้วก็ตัด ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเดี๋ยวนี้ก็ง่ายอยู่ตัดข้าวตัดหญ้าหลาย ฮอดยามฝนตกนี่หน้าฝนนี่หญ้าหลายคัก
นี่นะครับกระแทกกระแทหน้าไงกระแทหน้าสูง มันก็ได้เปรียบครับ ถ้าเป้ไฟฟ้านี่เฮ็ดจังซี่บ่ได้ครับ บ่ทัน ก็มีช่วงนี้แหละครับเฮ็ดนา ถ้าฝนมากอะฉีดยาหญ้าแล้วก็หว่านปุ๋ยแค่นั้นครับ แล้วก็เบิ่งน้ำแต่ยามเช้า ในกระแทมันหัวบ่มีหยังเลยครับเฮ็ดนา สำบายบื้อครับ มันคือหน้าปังครับหน้าปังยุ่งยาก แล้วก็ยาเพี้ยยาแมงแล้วก็ฮอร์โมน เฮ็ดยากกว่านี้หลายเท่าครับหน้าปีชิวๆครับ เฮ็ดเล่นๆก็ได้ นี่หน้าหลอกนะครับนี่ นี่เอาไมโครมาหลอกครับ เบิ่งเอาครับนี่ข้าวหยอดครับนี่หน้าข้าวหยอดครับ นี่ข้าวหยอด มันเห็นแถวมันบ่นี่เห็นเนาะ มีแต่คนติว่าห่างห่าง ข้าวหยอดมันห่างรับบ่ได้ หญ้ามันสิเกิดน้ำแถวน้ำร่องเห็นบ่เบิ่งเอาครับ แต่ว่าหน้าหลอกบ่งามครับเบิ่ง อันนี้หน้าบ่ได้หลอกนะครับเบิ่งมีแต่หญ้า นี่ แต่ว่าคันเทียบกับหน้าหว่าน เอ่อติดกันก็ หน้าหยอดงามกว่าครับ ก็บ่ฮู้มันเป็นนำหยัง ขนาด มาหน้าเดือนละเที่ยครับขี้คร้านครับ มาหยังเนาะฝนมันบ่ตกจักสิมาหยังเบิ่งมันคิดหลายซื่อสงสารข้าว เออหมด อันนี้เอาไมโครปั่นนะครับกระแทกสูงแฮง ไมโครปั่นเลย มันเป็นกระแทกแดนนะครับก็เลยเอามันใหญ่ๆโลด โอ้ยผักบุ้ง ผักบุ้งนี่ขาง่ายแฮงมาหาย่านมัน มันขึ้นมาโลดผิวคราวเดียวเปื่อย นี่น้ำกำลังมามื้อวานนี่ครับ น้ำแห้งไปเป็นเดือนครับหลายเดือนเลย บ่เคยมีน้ำขังในนาเหนียวบ่ทันหว่านปุ๋ยครับ เบิดแล้ว อันนี้ก็ แผนกครับ ถือกระคุถือยาน้ำก้นครับ นี่ก็มียามมียามีฮอร์โมน จะไปวะ ขี้ลายครับหญ้าอันนี้ขึ้น ตั้งบนสโน พอมันเกิดมันน่าจะต้องเพิ่มเลย เฮ้ยคุยหมด ใช่
อืมสตอรี่
อันนั้นแบบไทย
อืม
ติ๊กต็อก
อืม